สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีจริงๆแล้ววันนี้มา test นะเฮ้ย
มาแล้วพี่
คือเรามา
ตรงไหนพี่ตรงไหน
test แบบความโหดใช่ไหมยิน
ใช่
เฮ้ย
ให้น้องๆเขาได้เห็นกัน ตกลงนี่เลย
ยินลงไหนจัดไปจัดไป
โชว์เลยโชว์เลยพี่โชว์เลยโชว์โชว์ให้เด็กมันดูหน่อย
จัดไป
ได้
ดีนะกูตั้งคลิปไปแล้วกูดักแล้วเฮียใครด่ากูไม่ได้แล้ว ไม่มีใครด่าผมได้เฮียพี่ต้องทำเสียงหล่อเนี่ย ไอ้ยินอะ
ทำไมผมแหลกจัง
โอ้กากไง
<laughs>
คำเดียวเฮียจบเลยสัตว์ เหมือนแบบไอ้เฮียทำไมกูเล่นเกมไม่เก่งเลยวะมึงกากจบ ก็ง่าย
โอ้ ลงมากันน้อยจัง
คนโอ้โหนิดเดียวมึงกลัวอะไรวะ
พี่อย่าไปหยอง
อย่าไปหยองเลยหุ้ย frame rate พี่ตกว่ะเฮียทำไม
ก็ปล่อย
frame rate ตกวะ
กากไง
เห็นไหม
<laughs>
เฮียย้อนกูซะแล้วไอเด็กเวนใครอาจจะงงนะไอยีนมันใครไอยีน
ตรงนี้
ไอยีน
เฮ้ยแต่ขาเฮ้ย
ไอยีนมันจะทำพี่แล้ว มาดิ
พี่ ช่วยเองก่อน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 
พี่ช่วย ช่วยตัวเองเย
ไม่ใช่
คนละอัน
อะไร
หยอกหยอก
แล้วผมเปลี่ยนปืนไม่ได้อ้าวเกม
เหี้ย กูถือขวดเหล้าไอ้ยินกูจะเอาหงทองไปปาหน้ามัน
เฮ้ยพี่แป๊บนึงผมกำลังจะตาน
ไอ้ยิน
เฮ้ยเกมระบบพิ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสวยไม่มีกระสุนสวย
เอาเปลี่ยนปืนไม่ได้
แควมตายตายตายด้วยหงทองไอเด็กเวน
แล้วจะมาโชว์ความโหดให้เขาดู
โจยเฮียอะไรมีเจอเหล้าขวดเดียวไอสัตว์
เดี๋ยวผมโชว์เองดูไว้นะน้อง
ไหนพี่ดูมึงเล่นไอยีมันเป็นเด็กฝึกงานนะครับเป็นเด็กแบบเด็กข้างใครอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาดูมันเล่น เฮ้ยเฮ้ยโหดจังโหดเกิน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนึ่งแม็กหนึ่งศพเอาปะล่ะ
หนึ่งแม็กหนึ่งอะไรวะ ยินสวยยินล้มล้มล้มอยู่ล้มอยู่กูเนี่ยตายไปแล้ว สวยสวยโอ้โหพี่แบบ
ไวจริง
เอาแปะเฉินสวัสดีครับไปดูด้วยไปดูคลิปใครยังไม่ดูคลิปล่าสุด
มันไวยังไม่เข้ามือเลยยังไม่เข้ามือ
ยังไม่เข้ามืออ่ะคือแบบ คือ โอ้ยเหนื่อยวะ
หาคำพูดไม่ออก
ไอสัตว์เลย เฮ้ยคุณก็ออกนานเนาะยินค้างไปแล้วไอ้เหี้ยเกมค้าง
ขอบระเบิด
แพ้ทีไอ้เหี้ยพังแล้ว พี่ไม่รู้พี่ตั้ง
ร้อนจัง
bitrate เยอะเกินไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่
ตั้งไว้ 200,000
<laughs> bitrate มันพอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
มาแล้วพวกโง่หลายนี่เดี๋ยวพี่โชว์เลยเย็นเดี๋ยวพี่ลงพอดีว้า
ได้
เทคนิคไงเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิคไง
เฮ้ยพี่มีคนลงให้ผมเฮ้ยพี่
สวยยิน
ตันเฮ้ย
สวยสวย
เฮ้ย
เกินไอ้ยินมึงน็อกได้ไงวะมึงแบบโหดเกินอ่ะพี่แบบ
เฮ้ยมีคนมาเฮ้ย
สวยยิน
ใครวะ
สวยเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูแบบพี่ยังโชว์บ้างไอ้ยิน
เฮ้ย
สวยวะ
เฮ้ยสวยพี่สวย
รู้ป่ะตอนแรกกับพี่นึกว่าเป็นมึงเว้ย แม่งซ้อนกับชื่อมึงพอดีเลย
ไอ้กากินระดับไหน
เอาเสื้อมาเอาเกงมาหุ้ยเท่ว่ะ ต้องเท่ไว้ก่อนดิคนเรามันต้องเท่ไว้ก่อนแล้วความฝีมือมันจะมา
เฮ้ยคุณซี ซัดเลยซัดเลย
รออะไรวะรออะไร
ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบ
ยินข้างหน้ามันมีคนเว้ย
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
ยินเอาเลยยินเอาเลย
หลังบ็อกซ์บ็อกซ์ หลังบ็อกซ์อ้าวไปไหนแล้ว
ยินในบ้านอ่ะในบ้าน
ไม่มีเลยพี่
ลุย
เฮ้ยเจอ MC เฮ้ย M6
มาแล้ว เฉินมาแล้ว
เฮ้ยพี่มันอยู่ไหนกันนะเฮ้ยมันกลัวมันเกรงกลัวพวกเราไว้พี่
เออไม่รู้ว่ะ ไม่มีไม่หายไม่เจอเลย
มันเกรงกลัวพวกเราแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งอยู่ข้างล่าง
ใช่ฉันเอง
ไปไหนหมดวะ
มันเกรงกลัวพวกเราออกเกมหนีแล้วพี่
เออมันแบบป๊อตอะคือมันเห็นชื่อพี่ลงปุ๊บมันหนีเลย
ใช่ เฮ้ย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 เล่นลิ้นเล่นลิ้นไอ้
สวยยิน สวย
กลายเป็นกล่องไปแล้วพี่
ไหนวะ
กลายเป็นบ็อกซ์ไปแล้วอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวรับชมพี่เองนั่นแหละตรงนั้นแหละ
มึงนอนเท่มากแบบหน้ามึงทิ่มเลยวะโคตรเท่
ตายแบบชายฉกรรจ์
กินไม่ได้แต่เท่
อยู่เป็นบ้านตัวนึง
สวย
นั่นน่ะ
เอ้ยแต่พี่ยิงนะมันต้องกลับมายิงพี่แน่ๆเลยพี่พูดเลยเว้ย
เฮ้ยไอ้นั่นแหละไอ้ไม่นั่นโดดข้ามรั้วไปยิงมันเลย โดดข้ามรั้วยิงเลยพี่ต้องตัดบทมันก่อน เฮ้ยพี่ได้ยินปะ <laughs> กดคลิกขวาค้างแน่ๆ
เออพี่เผลอกดที่ขวาค้างอยู่นะพี่ติดแบบเกมอื่นมา
พี่โดดข้ามรั้วก็มองขวาพี่เชื่อผมดิ
ไอสัตว์เอ้ย
ไวจริงๆไม่ต้องเป็นด่านพี่ต้องเป็นด่านหรือเป็นด่าน
เปลี่ยนด่านเลยวะด่านนี้มันเล็กสุดแล้ว
เอาด่านที่มันให้เราไปวิ่งเล่นได้สัก10
ด่านอะไรเดียว
นาทีอะพี่
อันนี้พี่ยังไม่ได้เล่นเลย
เออนี่อันนี้แหละเอ้ยเรามานานแล้ว
เฮ้ยหมา มึงทำอะไรอะยิน
มก
อ๋อสวรรค์อ๋อชอบจริงเลยอะ ยินจะทำพี่ไม่เอาพี่เพิ่งออฟไปนะ
เอาปะล่ะ ระเบิดพลัง
เป็นไรเป็นไร
ยาวอ่อน
เป็นไร เป็นไร
ไปแล้วไปดีกว่า
ยิน
ครับ
รีบพี่อะไรเนี่ย
ต้องไปเก็บปืนก่อน
มาแล้วพี่กำลังลงละ
พี่ลงตรงไหน
ว้าว ติ๊กเหี้ยอะไรวะล่ะ
พี่ตรงนั้นอะเดี๋ยวผมลงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้
พี่กำลังลง
พี่ลงตรงที่ผมเลยเดี๋ยวผมลงตรงนั้น
คือมันเห็นเรามันก็ออกไปแล้ว
ใช่
ออกเกมหมดแล้วตอนนี้แบบ
ใช่
เหนื่อยอ่ะพี่เหนื่อยใจอ่ะนี่
เห็นชื่อเรา เห็นชื่อเราก็ออกไปแล้ว
เออมันเอาไม่ถึงวะถึงปะเนี่ยถึงดิ
ถึงพี่ถึงเฮ้ยน้อยจัง
เอ้ยเหี้ยก็พอตัวอยู่นะ
ระดับนี้มันเอาผมไม่อยู่
เออถึง
ตกเอ้า
โอ้โหลงหน้าบ้านโอ้โหอยากจะจับวาง
เอาตกเอ้า
นะครับ สวัสดีครับ
เอาระเบิด
เอาละพลทหารยีน
ว่าไงพ่อ
เราได้อาวุธแล้วมึงเป็นพลทหารดิมึงก็บอกดิ
<laughs> อะไร ครับ
บอกดิบอกเออดีมาก
ผมพลทหารจ้อยทลายว่าว
เราต้องฆ่ามันให้หมด
ได้พี่ไม่ได้ครับ
เอออย่าให้เหลือ มา
เดี๋ยวผมได้ปืนแล้วเฮ้ยฝุ่น
เฮ้ยเฮียบ้านนี้เปิดแล้วไอ้ยีนบ้านนี้เปิดแล้ว
BM 2.5 เฮ้ย PM
บ้านนี้เปิดแล้วยีนยิงอยู่ไหนนะ
มันผมเปิดเองนำเปิดเองพี่ไม่ต้องเกรงกลัวอะไร
เออ
ใช่ ผมหาปืนอยู่พี่มียายัง
ไม่มีอะไรเลยวะ
โอเค
พี่มีแต่ยีน
เยี่ยม เฮ้ย
เก
<laughs>
ยี
เก
โจรมาแล้วอ่ะ เฮ้ยยีนเอาดิเอาดิรอเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไปเลยครับ
มาดิวไอสัตว์มาเลย
คุณพล เราจะปามูลทรไปก่อนมูลทรปาไปแล้ว
เอ้ย
ไป
มลทรไปแล้ว
ปัดติดบนหลังคาจบแล้วพี่
ยินไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงคนพี่นี่หว่า
โอ้โหเฮียบ้านฮอตเฮด สวยยิน
เฮ้ยตาเฮ้ย
ยินมันมีอีกมันมีอีก
ไอ้ผมกำลังจะแตกพี่ดูดิ
สวยยิน ยินมาแล้วมันมาแล้วยินมาแล้ว
เฮ้ยพี่ อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย
สวยยิน
ยังไม่ตาย ผมอ้อมเอาอยู่มาเอาอยู่
ประตูนี้เปิดยิน
เฮ้ย
ยินบุกเว้ยบุก
มันแตก เฮ้ยพี่ตัว
โอ้โหแตกหมดแตกหมดแตกหมด
ยังไม่หมดเมื่อกี้ผมยิงตัวซ้ำเอ้ย
ตาย
โหดจริง
ของจริงว่ะ
โหดเกินละครับผมครับมี
เกิน ไป
ปะ
มีพี่ว่ามีอีกมันมีเสียงไกลๆอยู่อะ
เฮ้ยผม
ระวัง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 
เฮ้ยผมไม่มีเกาะระเบิด
เฮ้ยอิ่มเลยวะเฮ้ย เกินไปว่ะยินแบบพี่ว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เราอะเฮียเรา
ใช่ไม่ใช่เรา
เล่นดีได้เหรอ แต่เด้ย
เหลือเชื่อจริง
เหลือเชื่อน
เฮ้ย ได้ยินเสียงปืนต้องไปหามัน
ไปเลยยินไปพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
สเปรย์คูณ3โชว์
ไปทหารบุก
ไปเลย
ไปเลยพลทหาร
ยังบนยังบน
Go let's go man
ยังบน ยังบนยังบน
ให้พวกในช่องไม่ได้ดูว่าเราเก่งแค่ไหน
ใช่
เออให้พวกเหี้ยเนี่ยมันแบบ ดูถูกเราไว้ไง
ใช่
เออ
ดูถูกผิดคนแล้วพวกนาย
เขา เออ
หรืออาจจะถูกแล้วก็ได้นะ
อะไรวะยินพูดงั้นนะ
กระทะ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 
เอากระทะอะไรวะ
กระทะไงกระทะบิน
ยินมันได้ยินเสียงจากแถวนี้ว่ะพี่พูดจริงอะ
ผมเปล่า พี่หูไฟครับ
ไม่ใช่มึงดิที่เราเดินตามมาไง ที่เรามาหามันเนี่ยอยู่ไหนวะ
ใช่ ว่ามันต้องอยู่ข้างบนแน่เลย
อ๋อ
ลองวิ่งไปหามันพี่อาจจะไม่ฟาร์มไปทำไม
ไปดิมาขึ้นบนไป คือจริงแล้วอะพี่เดินมาแล้วพี่ตดไงมันได้ยินเสียงตดพี่มันก็หนีละ
เพื่อ คิดขวาง <laughs>
คือแบบไอ้เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันเหม็นเงี้ยมันเหม็น
เออมันขึ้นชื่อพี่อะมันก็หนีละ
ใช่เฮ้ยประตูนี้เปิด
ใช่ เปิดยิน
อยู่ข้างบนเนี่ยแหละพี่เชื่อผมดิ แล้วหมอกลงไอ้เอ้ยประยุทธ์
ยิน ยิน
เอาสายยางขึ้นไปฉีดข้างบนแล้ว หมอกจะได้ลด
คูณ 4คูณ6อยู่แล้วไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเป้าที่มันคูณในไกลอ่ะเกมเหี้ยใส่เป้าแล้วดิด
ทำไมคอมแหลกจัง
ยินมึงกระโดดทำไม
คอมระเบิด
ประตูยิน
ประตู เฮ้ยเจออยู่นี่ บ้านหน้าบ้านส้มพี่บ้านส้ม
เงาเงายินเงากูเห็นเปล่าหยอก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 
ไม่ใช่เงา ไม่ใช่เงาไม่ใช่เงา ดวงตาอย่างผมอะ
อ่ะไปดิไปดิอย่าไปอยู่หย่องดิยิน
เฮ้ย
สองเลย
น็อก
สวย
เฮ้ยเล่นได้ไงเนี่ยเฮ้ย
ยินพี่สเปย์
อยู่ในบ้าน
<laughs> ไม่โดนเลย
อยู่ไหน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 
ไม่โดนเลย
ผมหามันไม่เจอผมหาไม่เจอ
ยินไม่โดนเลย
ปาระเบิดไปแล้วเอ้าปาระเบิดผิดด้วยปวดควัก
สวยยิน
สวยพี่สวย
สวยสวยยิน <laughs> ไอ้สัสนะ ยิน
ผมเห็นแล้ว
พี่หลบอยู่
<laughs>
พี่ต้องรับชมไหมหรือว่ายินยังอยู่หรือว่าไง
ผมกลายเป็นกล่องมาแล้วพี่
โอเค